สวัสดีครับ มื้อนี้สิพา โอ้ คือยังมืด มื้อนี้สิพามาคั่วหนู ได้หนูมา ไปส่องมาได้หนูมาโตหนึ่ง พาพี่น้องคั่วหนู ตัวเดียวคั่วเลย เดี๋ยวสับไปก่อน สับมันจะมาคั่ว อ้าว เตรียมเครื่องปรุงแล้วบัดนี้ สับหนูแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงบัดนี้ เครื่องปรุงนี่ เครื่องปรุงมันมีพริก พริกหยังว่าสีๆ ส้มๆ แดงๆ ใส่เป็นสีสันซื่อดอก พริกหยังบ่เผ็ดดอก ใบบักกูด กระชาย พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนจะขาดบ่ได้ นี่พริกแกง ใบยี่หร่า ตัวนี้แล้วตัวมันคักเนี่ย ฮ้อน ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน โอ้ย พอ มันได้อันหนึ่งอยู่กำมันแม่นบ่ ใส่เบิดหั่นโลด มันสะใจโลด หั่น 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 ใส่ไปเลย หนูมันน้อย หนูตัวเดียวหนึ่ง ตีมาได้ตัวเดียว มันตีดอก ก็เอามาฝาก ก็มาจากชัยภูมิ พุ้น บรรยากาศ สระน้ำ อยากมืด สระน้ำ อันนี้ก่อไฟยัง ย่างเนื้อ ย่างเนื้อ ขุนสมุน อย่า มืด มืดตึ๊ดตึ๊ดตื้อ หลังบ้าน
อย่าหยอกกัน
อ้วนบักแสบ ย่างไปเลยไปเลย เดี๋ยวตัวแสบ ไอ้รวย พอแล้ว จะกินอะไรนักหนา หิวนมก็เคลียร์ถ้วยเคลียร์ชาม มา ไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวออกมาแล้วไม่เข้าแล้ว
ผัดเองบ่
หืม
ผัดเองบ่
ว่าตัวนั้นผัดเท่าไทย
สรุปแล้ว
ผัดเท่าไทย <coughs> หั่นใบยี่หร่าใส่บักหลายๆ เลย ของมันแซ่บ ครับมา หนูใส่ซ้ำนั่นแหละ หนูตัวหนึ่งตัวบ่ใหญ่ แล้วย่างเนื้ออีก กินข้าวแลง
โอ้ย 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 โอ้ย
เตรียมมัน เตรียมกระทะ น้ำมันใส่จักหน่อยก็พอแล้วเว้ย พอได้ผัดพริกแกง บ่ต้องเน้นน้ำมันหลาย พริกแกงลงไป โอ้ย หยอกกัน แหม จะหยอกกันทำไมนักหนาเนี่ย
แม่บอกว่าอย่าหยอกกัน อยู่สองคนนั่น
รวยไปเข้าบ้าน พูดนะ นักเลงใหญ่ มันสิแตะได้ กากกาก โอ้ มืด เออ ผัดให้เหลืองๆ หอมๆ หิวนมบ่ เตะถ้วยเตะชาม ต่อไปหนูใส่บัดนี้ หนูที่เตรียมไว้ใส่ ผัดให้เข้ากับเครื่องแกง โอ้ย เอามาจ้ะ จวดๆ ผัดเข้ากัน น้ำใส่จักหน่อยบ่ล่ะ ด้วย ด้วย น้ำก่อน เนาะ พวกเอาเองบ่ ว้าย โอ้ คักเว้ย คือสิแซ่บเว้ย นี่ โอ้ ควัน โอ้ย เป็นดังหินๆ เลย ปรุงรส ใส่ชูรสเข้าไป ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ปลา ปลาจักหน่อย เออ เฮ้ย น้ำมันหอย ใส่ลงไป คั่วบานๆ ต้องใส่หลาย ตัดรสจักหน่อยบ่ นิดนึง เออ ตัดรสไปให้มันนัว กลมกล่อม ตัดให้เข้ากันบัดนี้ คุริ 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 แห้งๆ เลยบ่เว้ย โอ้ย ครับ ใส่เครื่องกันไป โอ้โห เครื่องผักหลายกว่าหนู โอ้ย หอม โอ้ โอ้ย หอมครับ นี่ เดี๋ยว เอา ไปซิม ซิมบาดนี่ เออ ดูแบบ ย่างเนื้ออีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ตอนบักหนาๆ เลยเว้ย อันนั้นแหละ มีเลียมแลบ่ เอ้ย ครับ พุ้นน่ะ ย่างเนื้ออีก มีเนียมแลมันว่า ย่างสุกทั้งนอกข้างใน ข้างในยังแดงๆ นุ่มๆ กรอบนอกนุ่มใน เขาเรียกมีเนียมแล ย่างไป รอให้ ไฟลุกตวดๆ เลย
โทรศัพท์ข้อยก็ดัง
นี่แม่นตัวดังนะคุณ ไฟลุกตวดๆ เลย ครับ ไป รอจักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็สุก ได้ที่แล้วบาดนี้ เหลืองแล้ว ได้ที่แล้ว กรอบนอกนุ่มในแล้ว ไฟลุกบึมๆ เลย มัน
จักสิเห่าหยังดอกเว้ย
ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวก็ค่อยพ้อกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ พ้อกับอ้ายโหน่งกินแซ่บคือเก่า วันนี้มากินคั่วหนู มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่ง คั่วหนู เพิ่นเอามาฝาก เพิ่นเอามาฝากจากชัยภูมิ โอ้ เพิ่นมาตั้งแต่จากสายหาดที่ตำบลชน เพิ่นฝากมานำรถแถวเศษกระดาษ ก็เลยมาคั่วตัวหนึ่ง ใส่เครื่องหลาย ซิมเบิ่งก่อน ลงมือเบิ่งดู ผมใส่บ่ได้กินโดนเลย คั่วหนูบ่เคยกิน โอ้ย 2 ปี 3 ปีแล้วมั้ง ครับ ก็ย่างเนื้อย่างเสือ กินกับข้าวครับ เสือ ครับเนาะ เพิ่นเอามาฝากคือกันเนี่ย คนที่เฮ็ดงานนำกัน เพิ่นเอามาฝาก เพิ่นปลูกเอง กรอบ กรอบขนาด ผักบ่มีสารพิษบ่มีหยัง กิน ครับ ย่างเสือ มีแต่ของฝาก ผักก็ฝาก หมูก็ฝาก พริกไทยอ่อน ใส่คำใหญ่ ครับ ครับ ผักก็แซ่บเลย เอาเนื้อเนาะ เอาไปสด ผักกูด มีอะไรมาอย่างเนาะ คุณครับ มีอะไรปูมาอย่าง
ไข่ตีกับต้นหอม
ก็อ่อน นี่เป็นเกิดจากการ จืดแล้ว เบิ่ง นี่พริกไทยใส่ใหญ่เลย ขอบอกขอบใจไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ย น้องเพิ่นอยู่ชัยภูมิ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุทธมณฑลสาย 5 เพิ่นไปพ้อกัน อยู่จักกัน เฮาก็ไปแล่นเศษกระดาษ เพิ่นอยู่โรงอัดเศษกระดาษ ครับ ไอ้โรงพวกนี้ รู้จักกันบัดนี้ ฮักแพงกันแล้ว เพิ่นเอามาฝาก ปุ้ยได้เบิ่งคลิปนี้ก็ดี กล่าวฮอดเด้อ คนผู้เอาของมาฝาก ได้เห็นคลิป ขอบคุณหลายๆ บ่ได้กินมาโดน เอาไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ้นมั้ง ว่าแช่ฟรีซไว้ก็ ขอบคุณนะ สวย
เดี๋ยวออกไป อย่ามาขู่นะรวยนะ
เสียนิสัยอ่ะ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย
นี่ก็กลัว
ไม่ต้องให้กิน ก็กินตัวละชิ้นละชิ้นเนื้อ
เมื่อเช้ามันบรรยากาศ
ได้แล้ว โอ้ เลือดดีเลย ขนาด โอ้ย เจ็บตาม เอาขึ้นเลย ตัวใหญ่หลายก็กระดูกแข็งเนาะ น้อยกระดูกกรอบ โอ้ เนื้อแตก ครับ ถามครับ ว่า มันปวดเหงือก โอ้ มันก็ติดมันโพด ติดคักติดแน่ <laughs> ติดจนเลี่ยน
กินข้าวกินผัก
ฮะ
กินของอ่อน
น้ำมันหาอยู่ โอ้ย ถึงใจขนาด โอ้ครับ ดูเบิ่ง โอ้ คลิปนี้ ขอบอกขอบใจเพิ่นเด้อ คั่วหนูยังเหลืออยู่ ไว้ซ้ำอยู่ แซ่บคักอีหลี บ่ได้กินโดน คลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง ให้เกียรติที่เกียรติติดตาม ก็ติดตามบ่าวโหน่งต่อไปเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ ก็จะมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ช่วงไหนที่ว่าบ่ค่อยมีเวลาก็บ่ค่อยได้ออกคลิป ช่วงไหนมีเวลาเนี่ยก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ก็ยังบ่ลืม ก็ฝากขอบอกขอบใจเพิ่นผู้เอาหนูมาให้ ปุ้ย ปุ้ย เฮ็ดงานอยู่ชายหาด ได้มีโอกาสได้พ้อกัน ต่างบ้านต่างเมืองก็มาพ้อกัน มาฮักแพงกันคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ